โทบี้เป็นชายหนุ่มต่างเมือง ที่มักจะขับรถมาหาเพื่อนสาวที่ชื่อลูซี่ที่เมืองนี้อยู่บ่อยครั้ง และในคืนนี้ก็เช่นกัน โทบี้ได้มารับลูซี่ที่บ้านและได้พาเธอขับรถเล่น เลาะตามแนวชายป่า เนื่องจากที่โทบี้ไม่ใช่คนเมืองนี้ เขาจึงไม่รู้เรื่องราวการออกอาละวาดของเปรตหัวลำโพง หรือ Sirenhead นี้ ลูซี่เองก็ไม่ได้สนใจเรื่องข่าวลือที่น่ากลัวนี้เลย ก็เพราะว่าเธอนั้นสนใจแค่เรื่องรักๆใคร่ๆของวัยรุ่นหนุ่มสาวเท่านั้น เพราะเรื่องเหล่านี้มันก็มักจะสำคัญกว่าเรื่องอื่นๆเสมอ โทบี้ได้ขับรถพาลูซี่มุ่งหน้าไปตามเส้นทางที่เปลี่ยวเหงา ความมืดมิดในยามค่ำคืนนี้ มันช่างเป็นใจซะจริงๆ
โอ้ลูซี่ วันนี้ฉันจะทำให้เธอนั้นมีความสุขสุดยอดไปเลย